แต่น่าจะเป็น part สุดท้ายแหละให้ของดีมันมีนิดเดียว อะไรที่มันฉูดฉาดเกี่ยวกระแสได้แล้วก็พออย่าไปล้างมันต่อไป <laughs> โอเคผมตั้งใจจะทำแค่3 part พอและนี่คือ part ที่3ครับกับโอลิมปิก เกย์ เรามาอยู่ใน tier 3ของเรานะมาดูครับเรามาอยู่กับทีมชาติใหม่นั่นก็คือ พี่น้อยวันนี้หัวหน้าหลักของเราคือคุณไทโรนนะฮะพร้อมกับสมาชิกคุณไม่ต้องสนใจมากมีแค่พี่ไทโรนกับลิวนาร์ดและ อีแซมไปครับเรามาเล่นกันดีกว่าแน่นอนครับกีฬาที่ผมจัดเอาไว้ในครั้งนี้เราจะเล่นกีฬาประเภทที่ต้องใช้ความเร็วนะเพราะว่าเป็นกีฬากระแสหลักของ พี่ไทโรนกันเลยทีเดียวก่อนอื่นกูลดความยากลงก่อนเอาแค่ hard พอเล่น extreme เดี๋ยวแม่งยากเกินไปเดี๋ยวแม่งจะไม่ได้วิ่งอะไรกีฬาต้องใช้ความเร็วครับมาเรามาเริ่มที่4 คูณ 100เฮ้ย เรามาเจอกับนักวิ่งจาไมก้ากันดีกว่ามาเราจะเข้าสู่การแข่งขัน4 คูณ 100นะครับไบโอบากูเป็นประเทศอะไรเนี่ยตองก้านะครับเรียกชื่อประเทศผิดเดี๋ยวแม่งก็มีปัญหาอีกครั้งที่แล้วก็นิการากัวไม่ใช่ครับไนจีเรียพี่ครับไนจีเรียพี่ทำไมอ่ะกูจะเรียกนิการากัวแต่ละคนพร้อมกันอย่างดิบดีนะ <laughs> เอามึงตัวเต็งเหรอ เนี่ยมึงเจอกูหน่อยเป็นไงไทโรนครับส่งตรงจากโรงเรียนเหล็กดัดนะฮะเอาละครับประสบการณ์จากการเรียนรู้จากโรงเรียนเด็กดัดจะช่วยเขาได้หรือไม่ครับเราจะสตาร์ทกันที่100 เมตรชิงเหรียญทองกันเลยดีกว่าครับเตรียมตัวนะ เซตครับชาร์จครับ go ไอ้เหี้ย ไอ้เอามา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 รีบไปหน่อยนี่คือเหตุผลที่เขาเข้าโรงเรียนเหล็กดัดครับ วิ่งไม่ทันเพื่อนนี่เองเฮ้ยไอ้เฮ้ยไอ้ไอ้มึงเจอกูมึงเจอกูมึงเจอกูสัตว์มึงเจอกูมึงเจอกูเย็นนะ เอาโหเอาใหม่ ไม่นับมึงชาร์จกูชาร์จ ไอ้เหี้ยมึงไม่ตั้งใจไอ้เหี้ยจนกว่ามึงจะได้ไทโรนเอาละต้องใช้เซนละ ไทโรนไทโรนไทโรนไอ้มึงอย่า มันอยู่ที่จิตวิญญาณกูเข้าไปตัวมึงไทโรนบอกแล้วไทโรนกลัวของจริง <laughs> ว้าวไอ้เหี้ย คนตาบอดวิ่งอย่างเร็วเลยฮะ มาอย่างเงี้ยรอเลนก็เตรียมตัวเลยจ้องแต่ไทโรนถ้าไม่เกย์คงไม่ชนะไอ้เหี้ย ในกีฬาต่อไปครับเป็นกีฬาวิ่งข้ามสิ่งกีดขวางนะครับ110 เมตรนะครับผมไทโรนยังคงแข่งอยู่เช่นเคยครับรอบนี้ประเทศฝรั่งเศสนะคุณดูบัวได้มาเป็นตัวเต็งในครั้งนี้นะครับกับฉายารมกรดนะครับ เรามาเจอกับเอ็ดอัดตูดกันหน่อยครับส่งตรงมาจากพี่น้อยนะฮะ คุณไทโรนของเรานี่เองวันนี้คุณไทโรนมากับรองเท้าแคชชูคู่โปรดของเขาที่เขาเพิ่งไปสดมาจากร้านคุณอูบอมเก้ เตรียมตัวครับใช้เส้นเล่น เฮ้ย เฮ้ยได้ว่ะเฮ้ยเฮ้ยได้ว่ะเฮ้ยเฮ้ยได้ว่ะเฮ้ยไทรอนวิ่งไปไทรอนวิ่งไปไทรอนนี่ก็ เย้ <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรฟุกไอ้เหี้ยเอเทรนมีจริง <laughs> นี่ คุณไทโรนของเราตึงๆกีฬาใช้ความเร็วนี่ไม่ได้จริงๆอ่ะคุณไทโรนนะไปเราไปกีฬาต่อไปต่อเยี่ยมนี่คือกีฬาว่ายน้ำคุณไทโรนถนัดกีฬานี้เป็นอย่างมากด้วย ฝีมือที่จ้วงได้ไว เจอกับคุณไวท์บอกเลยช่วงนี้บอกเลยว่ายังไงก็มีโอกาสชนะสูงมากเรามาดูกัน ถ้าจอยไม่พังก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจำไปแล้ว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 ไทโรนจำไทโรนจำแม่ขาวเข้าแม่ขาวเข้าแม่ขาวเข้าพี่โจจำไทโรนจำไทโรนจำซ้ายจำโรนจำขวาแล้วบึดจำบึดบึดจำบึดบึดจำบึดเข้าแล้วเข้าดอก3เข้าดอก4 perfect เข้าแล้วไปต่อกำลังจะตีโค้งกำลังจะตีโค้งจังหวะนี้จับ perfect ให้ได้จับ perfect ให้ได้จับ perfect ได้นิดหน่อยนะแล้วก็จำด้วยความเร็วขาวกำลังไปไทโรนกำลังเข้าขาวกำลังไปเข้าไป3ตีที่2ตีที่3ตีที่2ตีที่3ตีที่2เข้าจบสุดท้ายเขากำลังจะเปิดตีจังหวะจ้วงไปจ้วงไปจ้วงมาจ้วงแล้วเปิดตีเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดไปเปิดมาเปิดแล้วที่2ที่2วันที่1ที่2โอ้โห ไทโรน มึงยังจะภูมิใจอีกมึงแพ้เสียใจเป็นที่สุดเอาสักรอบแก้ตัวหน่อยจะเป็นอะไรไปจำไว้ไทโรนเราแบกทุกอย่างไว้ในกระเป๋าครั้งนี้ห้ามพลาดเราจะมาแข่งกับแม่ขาวกันอีกครั้งแต่มาเจอครับคุณไทโรนของเรามีของอยู่ในกางเกงอัตราการว่ายจะไม่ดีเท่าไหร่แต่ swim เรียกว่าสูงสุดเรามาดูกันว่าคุณไทโรนจะทำได้หรือไม่ใจเย็นใจเย็นชาร์จ ไปโอ้โหช้าไปนิดนึงจังหวะช้าไปนิดนึงแต่ไม่เป็นไรรอจ้ำจังหวะนี้บึ้ดจำบึดบึดจำบึดบึดจำเฮ้ย เฮ้ยจอยกูกำเนิดกูเฮ้ย ไอ้จอยกูกำเนิดเฮ้ยจอยกูกำเนิด จังหวะนี้เอ้ย perfect ไว้เอาไว้เอาไว้มีลุ้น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  โอ้โหไม่ลุ้นเลยเฮ้ยจอยคุมกำเนิดจอยคุมกำเนิด กูขยับกูต้องขยับยังไงกูต้องขยับไหล่ด้วยไหม กูต้องขยับไหล่ด้วยไหม อะไรวะ ไหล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 ตามแล้วตามแล้วมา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 แล้วตีอันตีมาแล้วไหลไหลไหลโอ้ยตอนตีกูไม่เล่นแล้วไม่ได้อยู่ที่ไหลอยู่ที่กูเนี่ยแหละ กูว่า แม่ง ว่า เล่นไลฟ์อยู่ เอาผมไลฟ์อยู่ผมทำไงมันเข้าเฟรมให้คุณก็เข้ามาทำ คุณก็เข้ามาทำพ่อสร้อยมาให้ เราจะพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีไหมผมเป็นคนไม่เชื่อเรื่องแบบนี้เลยมาแล้ว แน่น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  มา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 อีกสักครั้งจะเป็นไรไปนะโม มาแล้วมาแล้วติดอยู่ที่มือกูเนี่ยแหละนิดนึงนิดนึง มาแล้ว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  นะโม นะโมมาแล้วนะโมมาแล้ว ฮึดบึดจับบึดบึดจับบึดมาแล้วเจ้าเข้ามาเจ้าเข้านะเจ้าดำเข้าเจ้าดำเข้าไทยรถวิ่งไทยรถจำไทยรถจำกำลังมากำลังตีคู่กำลังตีคู่กำลังตีคู่เปิดตีจำมาจำซ้ายจำมาจำขวาจำซ้ายจำขวาจำไหมจำไว้ yes อาตูดอ้าวเย็นมาก เอาล่ะกีฬาต่อไปโอ้โหไม่เคยเล่นให้ดูเลยผมบอกเลยกีฬานี้โคตรมันคุณไทโรนนี่ train กีฬานี้มา 4-5 ปีเต็มทำทุกวันก่อนจะเข้าโรงเรียนเหล็กดัดก็ทำถึงอยู่โรงเรียนเหล็กดัดนี่แหละคุณไทโรนเคยสอนไว้ว่าไม่มีคนดำคนไหนที่วิ่งช้าคนที่วิ่งช้าติดคุกหมดแล้วการปีนป่ายก็เช่นกันและนี่คือกีฬาปีนป่ายจะเจอคุณสมิธนะครับมาครับกีฬานี้บอกเลยว่า คุณไทโรนนี่เซียนมากเจ้าจังหวะช่วงมือช่วงแขนช่วงขา เห็นไหมครับว่าเขาแอบ เก็บแป้งในกระเป๋าดูนะครับความเร็วกีฬาใช้ความเร็วพร้อมแล้ว พร้อมแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยฮึบพับฮึบพับฮึบพับเร็วเร็วกีฬาเร็วกีฬาเร็วฮึบฮึบปั๊บปั๊บปั๊บฮึบปั๊บปั๊บฮึบปั๊บฮึบปั๊บลิงลมลิงลมเข้ามาเข้ามาฮึบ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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้สัตว์ไอ้ เดี๋ยวปลุกลิงลมกัน ไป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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มา ของมันแรงจริงดูดูดู ช่วยช่วงตัวที่ยาวกว่า เมื่อกี้พูดไม่ได้นะพูดไม่ออกเลยนะเมื่อกี้มันติดอยู่ในปากพูดไทยไม่ได้พูดไทยไม่ได้โฮโมเซเปียนเข้าล่างโฮโมเซเปียนเข้าล่างพูดไทยไม่ออกพูดภาษาคนไม่ได้ต้องเป็นโฮโมโหรวดเร็วความใจโอ้โหทีมชาติก็ทีมชาติดิวะ ของเขาแรงจริงไม่เป็นแล้วคนไหน <laughs> เราจะจบกีฬาอะไรกันดีจะแก้มือปิงปองหรือไปจับรักบี้แก้มือปิงปองไหมผมไปฝึกมาแล้วปิงปองอ่ะเราแก้แค้นปิงปองไหมมามึงมาเลยมึงคนเดิมเลยมา S S มึงอะกูวัดกันที่9แต้มพอกูรอมึงมานานแล้วเอามืออุ๊ยไม่กูมึงเจอกู S มามึงเจอคุณไทโรนเสิร์ฟเช็ด S ไอ้มา S เอาชอ ไอ้ ให้ลูกหนึ่งก่อนกูให้ลูกหนึ่งก่อนกู entertainment ก่อนมันต้องมีจังหวะลุ้นเจอลูกสูตรเช็ดขวา อ้าวโห กูให้ลูก2ก่อนมากูปลุกแล้ว กูให้ลูก3ก่อนให้แค่3ลูกพอเดี๋ยวทีนี้มึงเจอแต้มไหล เดี๋ยวกูให้แต้มไหล กูให้แต้มไหลเดี๋ยวมึงเจอแต้มไหลเดี๋ยวมึงเจอ4แต้มไหลดูกูเสิร์ฟดูเสิร์ฟซ้ายเสิร์ฟซ้าย เดี๋ยวมึงเจอกูแต้มไหล entertainment เฉยเสิร์ฟขวาเฮ้ย เสิร์ฟซ้าย เสิร์ฟขวากู entertainment เฉยๆกูขำๆกูขำๆ นี่เป็นไงงงอะดิเป็นไงเจอลูกสูตรกูเข้าไป งงใช่ไหมกูบอกแล้วกู entertainment ขำๆกูเนี่ยเร็วปานลิงลม ดูกูหน่อยไปติดไปติดปัง โอ้โหกูให้คำๆก่อนกูให้แต้มไหลแต้มไหลอันนี้ไหลไหลหลอกไหลหลอกให้ขวา ซ้ายเฮ้ยขวา เฮ้ยซ้าย เฮ้ยขวา เฮ้ยขวาเฮ้ยซ้าย เฮ้ยซ้าย กูให้ก่อนแต้มไหลกูสวนทีเดียวเลยให้มันรู้เรื่อง ซ้าย เจอกูเกมหน้าผมจำได้ว่ามันมี double ลอง double กันดีกว่า จัดมา9แต้มถ้าไม่ชนะกูก็ไม่เล่นละกูนี่แหละที่กากเรามาดูกันว่าถ้าเรามีบอทเก่งเหมือนมึงมันจะเก่งไหมมาเลยอีแซมต้องมาอีแซมมาแล้ว โอ้โหมึงยืดเส้นยืดสายนะสัตว์มามึงอย่าพลาดนะไอ้เหี้ยกูไม่พลาดแน่นอนกูไม่รู้จะ god mode ยังไงแล้วไอ้เหี้ยมาเลยเดี๋ยวกูเสิร์ฟให้ดูเลยเสิร์ฟเช็ด เฮ้ย รับ เออมาช่วงกูยาวกว่า ช่วงกูยาวกว่า เอส ไอ้มา อ้อกูขอโทษอันนี้กูผิดเองเอาไหม ไอ้ รับแซมรับ กูวิ่งรับช้าๆกูใจเย็นแล้ว กูใจอ้อย เอารับ เยโด เอ้ย มึงยืนทำไม กูเดา กูกากเองอะ โอ้โห โอ้โห แต้มหนึ่งมันยากมากเลยวะ โอ้โหแซมพลาดว่ะไม่เป็นไรเพื่อนกูทำพลาดมา3ลูกแล้วกูเข้าใจได้ มันจริงๆมึงรับ สะบัดยังไงวะ เอา โอ้โหเอา <laughs> กูยืนติดเพื่อนเหรอ เมื่อไหร่จะตีให้แรงกว่านี้ ตีแรงๆตีแรงๆโอ้ย ไม่เล่นไรสัตว์กูมันกากเองไอ้เหี้ยมาเรามาจบฟุตบอลกันดีกว่ามา5 นาทีเรามาจัดทีมมาดีกว่านะครับโอเคครับตำแหน่งด้านหน้าของเรานะครับคุณไทโรนคู่กับอีแซมตรงกลางเป็นลิวนัสซ้ายเป็นลิวนัสกลางเป็นลิวนัสขวาเป็นลิวนัสข้างหน้าจะเต็มไปด้วยลิวนัส <laughs> โกเดอีแซม <laughs> มาครับเรามาเจอกับทีมฮังการีนะครับมาเปิดมานะครับข้างหลังเป็นอีแซมเปิดให้ลิวนัสลิวนัสมาส่งให้อีแซมอีแซมมาข้างหน้าโอ้จับบอลยาวอีกแล้วไปแย่งครับไปแย่งครับไปแย่งบังไว้บังบังไว้บังไว้ขาแตกโอ้นี่เข้าบอลถูกจังหวะนะเล่นถูกกติกาหน่อย ไปครับเอ้าจับบอลพลาดเช็คลำหน้าหรือเปล่าไม่ครับเราก็หน้าวิ่งมาเราก็หลังวิ่งมา เอ้ยเอ้ยเอ้ยมึงจะแย่งไหมบอลอ่ะโอ้โห อีแซมแม่งใช้ได้ว่าหูรับทันนะครับ อย่างนี้ก็สบายอย่างนี้ก็สบาย ไอ้โอ้โห เปิดโมงออนไลน์มึงเห็นหรือเปล่าโอ้โหแม่งเปิดโมงออนไลน์ อะไรกันละสามโอ้โหแซมมึงทำดีแล้วเพื่อน โดนแล้วนะครับ 1-0 นะฮังการียิงไปแล้วครับ โอ้โห นี่กูบอดยากสุดปะเนี่ยเก่งจังวะเอ้ยเอาดีๆเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอะไรกัน บอดมันโกรธกูหรือเปล่าทำไมทุกคนเก่งกันมากขึ้นเอ้ยดูทางไม่ดีแล้วหรือว่าฮังการีมันเซียนอยู่แล้ว โอ้โหมีจับบอล2จังหวะ โอ้โหมีหลบได้ด้วย โอ้โหต้องแย่งบอลมาดีๆ เอาละส่งไปข้างหน้าให้อาจารย์ไทโรนคุณไทโรนมาคุณไทโรนเอาอีแซมมาแย่งบอลกันเองเอาอีแซมแย่งบอลทำไมอีแซมแย่งเฉยเลยเอาอีแซมได้แล้วอีแซมอยากทำแต้มอีแซมวิ่งอีแซมวิ่ง อีแซมวิ่ง ขึ้นไปข้างหน้าขึ้นไปข้างหน้าไม่มีหาช่องหาช่องแล้วกดเต็มแม็ก ติดบล็อก เอ้ยเข้าขาไปเลย เอ้ยเอาโอ้โห ฟุตบอลชายเดียวฟุตบอลชายเดียวไม่เล่นกับใครไม่เล่นกับใคร เอ้ยเฮ้ยต้องบังไว้ก่อนเอ้ยไม่เอาบอลเอ้ยไม่เอาบอล ไม่เอาบอลเอาพูดเอาตัวรับบอลเอาหำรับเอ้ยโอ้โหอีแซวเอ้ยเฮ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 ้ย มึงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงเฮ้ยไปแซมแซมโอ้ พวกมึงเล่นอะไรกันนะไอ้เหี้ยไทโรนไม่ทะเลาะไม่คุยกับเพื่อนเหรอมึงบอลเสื่อมสภาพป่ะเนี่ยพวกมึงฟิตกันหรือเปล่าเนี่ยไม่แย่งบอลยืนเอ้ยเป็นอะไรกันของออกหมดแล้วเหรอไอ้เหี้ย ฮะเล่นโอ้โห แซมแม่งแทงทะลุช่องไปให้อีแซม เอาวิ่งไปเอาวิ่งไปส่งไป ส่งไป หาช่องให้ข้างหน้าเอ้ยเมื่อไหร่จะส่งเอ้ยทำอะไรกันมึงทำอะไร เฮ้ยมึงทำอะไรสลันทำอะไรโอ้ยควายแพ้ไปอะไรเงี้ยเหี้ยน่าสมเพชสงสารอีแซมมากมึงจะให้กูตื่นเต้นไปถึงไหน โอ้แม่งติดไฟแล้วเอาละมาหรือต้องใช้ท่าเพชรเพนกวินจักรพรรดิ สับขาหลอกหนึ่งสับขาหลอกเอา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 โอ้โหส่งหาแม่มึงเหรอเฮ้ยพวกมึงเป็นรายการไม่ได้ฉีดสเตียรอยด์ก่อนแข่งหรือยังไง เฮ้ยให้แม่งเรียกเขาเอา อะไรวะ เอามาหาช่องเฮ้ยเฮ้ยมีช่องแล้วเว้ยเดี๋ยวเตรียมตัวเรียกเพนกวินมา5ตัวเรียกเพนกวินมา5ตัว เอาแล้วเพนกวินจักรพรรดิยิงไปแล้วเรียบร้อย เพนกวินจิกตีนเมื่อกี้นี้กูบอกเลยหาช่องเรียบร้อยเรียกเพนกวินจักรพรรดิมายิงครับโอ้โหจากคุณไทโรนนะฮะ จากโรงเรียนเหล็กดัดของเราท่าอย่างสวยนะฮะ เพนกวินจิกตีนแล้วยิงฮะ สุดยอดครับคมจริงๆสัญญารอบหน้าเอาอีแซมออกอย่างนี้นะเอ้ยแย่งบอลด้วยความเร็วมีกำลังใจในการเล่นมีกำลังใจในการเล่นเฮ้ยหลอก อ้าวมีช่องอย่างนี้ ยิงโอ้โห เสียวเสียว เสียวเสียว เอ้ยเอาไว้จับบอลสูงได้จับบอลสูงให้ไทโรน สับเอา ไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้ยควายหน้าโฟแม่ง เริ่มมีกำลังใจในการเล่นหลังจากโดนด่าไปล่าสุด ถอยกลับไปถอยกลับไปถอยกลับไปให้ลิวนัท ลิวนัทดัก ลิวนัทดักลิวนัทสไลด์ออก สวยครับลิวนัทกดทางบอลเข้าได้แล้วเตรียมตัวครับน่าจะแย่งบอลได้ในช็อตนี้ ไปครับ ไปครับอีแซม ส่งให้ซาวเจนสับขาหลอกให้อีแซมอีแซมส่งกลับมาก่อนแล้วก็ส่งไปข้างหน้าให้ลิวนัทลิวนัทส่งกันเองลิวนัทแย่งบอลจากตีกันเองมีช่องแล้วกดเต็มแม่งติดเพื่อนเล่นกันแล้วฟุตบอลชายเดียวฟุตบอลชายเดียวมีช่องแล้วกดเก่งโอ้โห มันสัตว์ ตรงนี้คุณไทโรน เลี้ยงคองเวลาไว้เลี้ยงประคองเวลาไว้หลบแบบดิจิตอล แล้วก็เตรียมตัวครับอาคีสลาตันจริงปังโอ้ย โอ้โห นะเปิดโมงออนไลน์ เปิดโมงออนไลน์กดมาแต่โอ้โห แซมแม่งยิงปั่นไส้ก้อยเลย เอาละทำเวลาไว้ทำเวลาไว้ ทำเวลาไว้ ถุงเวลาไว้ โอ้โห <laughs> ไอ้เหี้ยกูพักหายใจก่อน ดูท่าดิ โกงดากรอแล้วเหี้ย <laughs> แม่งสไลด์โดนเพื่อนตัวเองด้วยเหี้ย เฮ้ยมันมีติเฮ้ยเอ้าโอ้ยเจออีกแล้วเฮ้ยพวกมึงไหวปะเนี่ยเหี้ยพวกมึงเพื่อนในทีมกันเดียวกันปะเนี่ย เอาให้แม่งชนะไป เอา เอ้ยไม่ฟาวเว้ยไม่ฟาวส่ง เอาส่งเอา ไป ไป วิ่ง วิ่งอาจารย์ยานะไอสัตว์ เอ้ยไม่ส่งอ่ะโอ้ยรอเหี้ยอะไร เอ้ยให้แม่งยิงไปเลยเอา extra time มึงโอ้ยต่อเวลาพิเศษกันอีกแล้วนะครับ หวังว่าจะมีลูกปาฏิหาริย์เกิดขึ้น ส่งไปให้อีแซมอีแซมส่งให้ไทโรนไทโรนส่งให้อีแซมสับสองจังหวะโอ้ยเอาหาช่อง ลีลาลีลาไอสัตว์ลีลาลีลา ส่งยาวโอ้ยส่งยาวเป็นไหม เอ้ยเอ้ยตาย ตายมึง โอ้ย รับ โอ้ยหูย เก่งไปนิดนึงคำตูดกูขมิบเลยเมื่อกี้นี้ไปส่งบอลยาว ส่งบอลยาวรับได้ จับบอลโดจับบอลยาวริวนะ โอ้มึงใจกูลุ้นถึงไหนโอ้โหสัตว์เอ้ยกลับมา ก่อนกลับมาก่อนกลับมาก่อนเอา เอาอย่างน้อยก็แทงบอลได้อย่างน้อยก็แทงบอลได้เอ้ยเอาเหี้ยเล่นคนบอลไม่เล่นเล่นคนมาดึงเวลาไว้ดึงเวลาไว้ดึงไว้เลยครึ่งหลังดึงไว้เลยครึ่งหลังเอาเอ้ยจานให้ว่ะโอ้โหจานไม่ให้ว่ะแล้วเรามาวิ่งเวลาไว้ถ้าทำประตูไม่ได้ไปเวลาเล่นลูกโทษ เล่นลูกโทษเอาไว้เอาไว้บอลติดตีนบอลติดตีน บอลติดตีนส่งให้อีแซมส่งโอ้ยมึงเมื่อไหร่มึงจะส่ง เอาชิบหาย มึงไม่ส่งโอ้ยมึงจะอะไรไปชนะเนี่ยบอกกูดิ ดูมันบังบอลดิ โอ้โหมึงจะอะไรไปชนะ โอ้โห ไอ้ อะไรครับเนี่ยสงสัยแม่งต่อกันไว้ต่อ3ลูกครึ่งไอ้ยังแม่งต่อ3ลูกครึ่งไอ้กูผู้เล่นพิเศษผู้เล่นคนที่12ผู้เล่นคนที่12ของเรานะครับประกบไว้ประกบไว้เออชิโดแม่ง เดี๋ยวแม่งโหดเอ้ยเอ้ยอย่า เอ้ยโอ้โหแม่งวิ่งเตะจักรยานอากาศด้วยแซมแม่งเจ๋งว่ะ แซมวันนี้ทำดีนะ อย่ากูบัง อุ้ยเฮ้ย มึงชนะไปเลย ช่องแค่นั้นมึงก็ยิงได้เหรอ โอ้โหแล้วกูจะทำไงอะเอ้าไม่ไปเอาบอลนะเพื่อนโอ้ บอลเอาบอล เอาบอล ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยบอลอะไรวะเนี่ยหัวใจกูจะวาย โอ้กูไม่อยากเล่นเกมเหี้ยนี่อีกแล้วแม่งพลิกกันไปพลิกกันมาหมดเวลาได้ยัง หมดเวลาได้ยัง มาลูกโทษไหมมาเอาละครับอีแซมกูเชื่อใจในตัวมึงมึงถนัดซ้ายยิง สุดยอดแซมมาอีแซมมึงเตรียมตัว ขวาขวาขวาเอ้าไม่กิ้งอ่ะไม่ขวา ตรงยิงตรง อ้าว ซ้ายซ้าย ซ้าย โอ้ยซ้าย คนนี้ถนัดขวาหรือเปล่า ขวาขวา yes เจ๋งเจ๋งเจ๋งแซมเจ๋งลูกเลียดลูกท็อป ลูกขวาบนขวาบน ได้เว้ย ได้เว้ยต่อไปจะไปเซฟปาฏิหาริย์ของเขานะครับผมว่าคนนี้ยิงตรงยิงตรงโอ้โห มึงต้องจบด้วยลูกตื่นเต้นครับ ไปซ้ายบนนะครับกับ ไทรอนอย่าเพิ่งโอ้โหกูยังพูดไม่จบแม่งยิงไอ้เหี้ยกูตื่นตกใจหมด เสียวชิบหายเอานะเอานะขวานะขวาไอ้สัตว์เอ้ยหลอกกู ขวา งงโดนกูหลอกไอ้สัตว์มึงฟังไมค์กูใช่ไหมเฮีย โดนกูหลอกตรงตรงโอ้โห ไม่ต้องเครียดขวาสุดขวาสุดขวาสุด มาคนนี้ยิงขวา วิ่งเลยมึงกิ้งขวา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 แม่งเสียวจริงๆยิงตรงยิงตรง มึง พ่อมึง HP หมดงานจากกูยิงซ้ายซ้าย ซ้าย แพ้ไปคุย มึงชนะไปเลย มึงชนะไป